โจทย์สมการนี้นะครับเป็นสมการกำลังสองครับลองดูแปลความหมายดูนะครับใช้การวาดรูปก็จะช่วยได้ ให้คิดง่ายขึ้นนะครับ สีชมพูแล้วกันขนาดของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราวาดลองวาดดูครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นรอบรูปยาวห้าสิบสี่เมตร เส้นรอบรูปนี้นะครับยาวห้าสิบสี่เมตร ด้านยาวเนี่ยยาวกว่าด้านกว้างสามเมตร ถ้าเราสมมุติขึ้นมานะครับถ้าให้ด้านกว้างเป็น x เนี่ย แน่นอนด้านยาวยาวกว่าสามเมตรก็ต้องเอา x ไปบวกเพิ่มเป็นสามเพิ่มอีกสามใช่ไหมครับ x บวก x บวกสาม เราก็จะได้ว่าถ้าเอาสี่ด้านเนี่ยมารวมกันก็จะได้ห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ ด้านนี้ x บวกสามนี้ก็ x บวกสามด้วยนี้ก็ x ด้วยเราลองเอาทั้งสี่ด้านมารวมกันนะครับ ก็จะได้ x บวก x แล้วก็บวกกับ x บวกสาม เขียนใหม่ดีกว่า แล้วก็บวกกับ x บวกสามนะครับ ซึ่งจะเท่ากับห้าสิบสี่เป็นความยาวรอบรูปนะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่สมการกำลังสองครับเป็นสมการเชิงเส้น โอเคเราก็ทำต่อนะครับ x บวก x บวก x บวก x ได้ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ บวกสามกับบวกสามก็เป็นบวกหกนะครับเท่ากับห้าสิบสี่ เสร็จแล้วเราต้องการให้ ลบตัวเลขหายไปนะครับต้องการให้บวกหกหายไปเราก็ลบหกสองข้างครับลบหกลบหกสองข้างครับตัดกัน หรือจะบอกว่าย้ายบวกหกไปลบหกนี้ก็ได้นะครับ ห้าสิบสี่ลบหกก็ได้สี่สิบ แปด โอเค เพราะฉะนั้น สี่ เอ็กซ์ ก็จะเหลือแค่ สี่ เอ็กซ์ นะครับเท่ากับสี่สิบแปดอยากให้สี่หายไปนะครับเราก็ หารสี่ทั้งสองข้างครับ หรือว่าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ หารสี่ทั้งสองข้างสี่ก็ตัดสี่นะครับหารกันได้หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งคูณ x ก็ได้ x นะครับ หรือ จะบอกว่าย้ายคูณสี่ไปหารสี่ก็ได้นะครับ สี่หารสี่สิบแปดได้สิบสองนะครับก็จะได้ x เป็นสิบสอง ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้คือสิบสอง ด้านนี้บวกไปสามก็ต้องเป็นสิบห้านะครับก็เป็นขนาดของสี่เหลี่ยมออกมาเป็นคำตอบ นะครับ เทคนิคก็ลองเทคนิคของข้อนี้ก็คือลองวาดรูปดูนะครับจะได้คิดง่ายขึ้นนะครับสวัสดีครับ